เอาจ้ามื้อนี้พามาเบิ่งในสวนบักนาว อันนี้เชอรี่ เชอรี่ต้นเดียวเดือกมาก ดกมาก บักนาว อ้ายปลูกไว้ อากาศหนู บักนาว อันนี้ยังก็อัน ก๋วยเตี๋ยวหวาน จ้าเมื่อหันเขามาบ่ได้เพราะว่ามดเพิ่นถะสางออกกวนเป็นดงหงา <laughs> มีแต่มดแดง มีแต่หนามอากาศหนู ว่าสิมาถ่ายตอนเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ โอแห้ง นี่จ้าสวนบักนาวเพิ่น บักนาว8ต้น ตั้งแต่ปลูก ตั้งแต่มือปลูกมือเป็นหมากจนเดียวนี่ล่ะจ้า ก็เป็นตลอด เป็นให้กินตลอดต้นหนึ่งแก่ต้นหนึ่ง เป็นรุ่นเป็นรุ่น บักนาว ปลูกในอ่างจ้ะ ปลูกในอ่าง เพิ่นสิเอาขี้เลื่อย เลื่อยไม้ เอามาเทลงในนี่เทลงในนี่ จ้ะมันหก มันทางออกมันหัด เพิ่นสิมาเก็บเชอรี่ให้ไปฝากหลาน ก็อีแม่อยู่เฮียน โลนเต็มทีบเต็มแดน เชอรี่ก็ได้ เอาเฟียงมาปลูกไว้หญ้าจังบ่เกิด แต่ว่ามันหนาแหลม มาอุ่นนี่จ้ะ อันนั้นเห็ดเฮามื้อนั้นเห็ดไว้ ทางผุนหน่อไม้ ที่ตัดมื้อนั้นจ้ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวสิไปตัดหน่อไม้ไผ่หวานอยู่หน่อไม้หวานไปแม่ ต้มเผากินกับแจ่วค่ะแซ่บกัน กินจังสีละจ้าว่ามีดอก พิซซ่า เบอร์เกอร์บ่เคยพอ พอแต่แจ่วปลาแดกบอง ลวกผัก ลวกหน่อไม้บักหมูต้นบักฮุงเพิ่นก็ได้ สิแล้วอันสูงกว่าต้นบักพร้าวอีก <laughs> ป้าไว้เมื่อหันเพิ่นตัดออกแล้วเด้ต้นหนึ่ง ผลงานการเพิ่นเอาไว้ เด้มันเฮ็ดเพิ่น บักนาวแตก กระถางบักนาวแตกบักนาวตัวนี้เกียบบ่รอด เรียกเอาตัวบักนาวกับบักฮุงเอาบักนาวตัว เอามาเท ถ่ายอยู่ได้เดี๋ยวนี้ หมักเฟี้ยงจ้าหมักเฟี้ยงหมักเฟี้ยง หวานแน่ ที่แรกเป็นหมักเฟี้ยงหวานกินไปกินมาเป็นหมักเฟี้ยงส้ม หมักพร้าว หมักลิ้มไม้ต้นหมักลิ้มไม้กับต้นสูงกว่าหมักพร้าว หมักลิ้มไม้อ้าย ไทบ้านเพิ่นปลูกแต่หมักลิ้มไม้แต่เตี้ยเจ้าของปลูกฝุ่นสูงกว่าหมักพร้าวไปเลยต้นหมักพร้าวต้นหมักลิ้มไม้ ขี้เลื่อยใส่เป็นประโยชน์ เนี่ย เป็นฟืนเป็นปุ๋ยดีเพิ่นว่า บ่ให้หญ้าเกิดพร้อม อันที่เป็นกอเป็นกออัน อิหยังเกาะ ตะไคร้หอม เพิ่นปาดออกหั่นละมื้อหันน่ะเลยบ่อยากมามันใด เขาหอมเจ้าของคิ้ววิ่ง บ่ถือกัน ไล่ยุงไล่หยัง ตัวนี้หยังฮะนี่ฮะ นั่นน่ะ อันนั้นดิ นั่น
ที่ภาษาห้า
พี่ภาษาหาก โอ้ย
เสาเหวยเสาเหวย
เช้าเหวย ยังเช้าเหวย
ภาษาบ้านเฮาที่ภาษาห้าง
ยังเช้าเหวย
ภาษาเหนือภาษาเสาเหวยเสาเหวยบ่อีหยังล่ะ
มันก็อันหัวจริงไอ้ ยังเกาะ ยังเกาะแล้วก็เจียวหวาน โอ้ยบ่ออกจักเทียโอ้ยหมดกัดบัดนี้ หมดกระได เชอรี่เดี๋ยวสิให้อ้ายตอนไปอยู่ หลายคักจ้ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อนี่ ไม่หน่วยหน่อยๆเด้อนี่ หน่วยใหญ่ เป็นเด็ก ถือมาน้ำไม่แต่ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเอาหมดออกก่อน ถุงไว้สิเอามาใช้อัน ตัดกับเศษก่อนตัว บริขาเด้ หมดหลาย เอาจ้าแค่นี้ละให้เพื่อนเฮ็ดเวียกก่อน อันก็สิเก็บมาอันเชอรี่ แค่นี้ละเด้อให้ทายเบิ่งสวนมังนาวเพิ่น มังนาวธรรมชาติมังนาวปลอดสาร ตั้งแต่มือปลูกออกหน่วยจนเดี๋ยวนี้แหละ มันนั่นในเช้าบ่ได้ซื้อกินดอกมังนาว กินอยู่นี่ละจ้ะกินของเจ้าของ เปลือกบาง บ่มีเม็ดเม็ดมีอยู่แต่ว่ามันไปกระจุมกันอยู่หม่อง ใส่กลางของมังนาว แกนมังนาว เอาจ้าแค่นี้เนาะ มื้อใหม่ก็จังสิถ่ายให้เบิ่งอีก อันนั้นห้องน้ำ ห้องน้ำ เดี๋ยวไปหันห้องน้ำ เก็บหมากเชอรี่ก่อน มันสิค่ำ แหล่มาละ ทางพุ้นแหล่มาละ จ้า แค่นี้ละ